กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งมาทาง Facebook Live Page News One ด้วยนะ หลายคนก็พูดถึงเรื่องของคดี The Icon ก็อย่างที่พี่พิมพ์ตั้งข้อสังเกตไปเบรกที่แล้ว ก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้วันนี้เหมือนกันเนาะ จ้ะ
ชีวิตเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงบางทีต้องตั้งคำถามกับตัวเองเยอะๆเลยนะคะ
เนาะ
ทุกคนด้วยนะเพราะฉะนั้นคืออย่าประมาทในการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะมีสติให้มากที่สุดอะค่ะ
ครับ เออ
ลดผลกระทบ
เออ
ถ้าเราทำปัจจุบันนะด้วยสติทุกอย่างนะ คือถ้ามันจะวอกแวกมันจะมีอะไรที่แบบอาจจะพลาดบ้างอะมันจะไม่เจ็บหนักคุณโก้
เราใช้คำนี้ไปเตือนบรรดานักการเมืองได้ไหม
ไม่ต้องเตือนหรอกเก่งกว่าเราเยอะเขาเก่งกว่าเราเยอะแล้วเขาคิดว่าไม่เป็นไรไง
เออ นะ
ช่วยเราซื้อของดีกว่านี่ขายตรงๆเลยคุณผู้ชมคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของซันปันนะคะวันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูก็จะมีหมูทุบกับหมูแท่งอบกรอบนะคะแล้วก็จะมีโอเลี้ยงโบราณสูตรคุณสนธิรวมถึงยูสุสปาร์คลิ่งค่ะทั้งหมดนี้ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ร้านซันปันปั๊มปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะหรือจะ สั่ง Delivery ก็ได้นะคะLINE Man แล้วก็รวมถึง Grab ก็ได้ Robinhood ก็ได้ ตอนนี้คือถ้าไปที่ร้านเนี่ยแอบมีส่วนลดให้ด้วย
ครับ
ลองไปติดต่อที่ร้านดูเห็น แฟนรายการเราท่านหนึ่งอ่ะส่งรูปมาให้ดูแบบว่า เขากำลังจะกลับบ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็เรียก
อืม ครับ
Grab ให้ไปส่ง
อ๋อ
ใกล้ๆตรงมอเกษตรมันจะลดค่าส่งลดอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อไปเห็นไป2อันคือขนมปังโชกุปังอ่ะรสชาเขียวก็น่าจะช็อกโกแลตมั้ง
ครับ อาๆครับ อืม ครับ
เขาถามว่าอร่อยจริงไหมพี่ฉันก็เลยสาธยายฟังว่าแม่ฉันเนี่ยกิน loaf ใหญ่เนี่ยไม่กี่วันก็หมดแล้ว
ครับครับ
ส่วน loaf ใหญ่อะค่ะคุณต้องสั่งเขาล่วงหน้าก่อนเพราะตอนนี้เขาจะมีแต่
อา
loaf เล็กเท่านั้น
ครับ
ช็อกโกแลตเนี่ยแนะนำเลยเพราะว่าคุณโก้มันมีไส้ช็อกโกแลตเยิ้มอยู่ข้างในอะดิฉันกินมาเกือบทุกรสแล้วเพราะฉะนั้นแนะนำได้นะคะอ่ะไป
อืม ครับ อะไปดูประเด็นข่าวกันต่อข่าวแรกพี่พิมพ์รวบให้หน่อย
ทำไมอะ
<chuckles> ขี้เกียจอ่าน
หิวไหมกินอะไรมาหรือยังอะเหรอคุณโก้
<laughs>
21 ตุลาคมเขาไปกินข้าวกันแน่นอนแต่ทีนี้รู้ว่าถามนายกแล้วมันไม่ได้อะไรเลยเขาก็เลยไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยไงคะไปถามเขาไม่ถามเรากินเมนูอะไรคะอะไรไงเขาถามยิงตรงเลยว่าจะคุยเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไหมและจะคุยเรื่องนิรโทษกรรมหรือเปล่าคุณภูมิธรรมต้องตอบเรื่องนี้ค่ะบอกว่าก็เปล่าแลกเปลี่ยนกันเป็นปกติมองปัญหาบูรณาการใครติดขัดอะไรทำความเข้าใจกันเพื่อให้งานมีเอกภาพมากขึ้นโอเคในเมื่อตอบไม่ตรงคำถามถามยิงตรงเลยว่าจะคุยแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญไหมคุณภูมิธรรมเลี่ยงนะบอกก็ประเด็นการเมืองทั่วไปแหละสนใจอะไรพิเศษก็หยิบมาคุย
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้จะเคยจะเชิญพรรคร่วมมาสรุปแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนนะคะตกลงตอนนี้ชัดเจนขึ้นหรือยังคุณภูมิธรรมบอกขึ้นอยู่กับวงประชุมเพราะครั้งนี้ไม่ได้กำหนดเป็นวาระเดี๋ยวต้องดูว่าจะคุยอะไรกันบ้างแล้วก็ความตั้งใจที่เพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยอยากจะให้แก้รัฐธรรมนูญเสร็จในสมัยรัฐบาลนี้แต่ว่าอยู่ที่การถกเถียงกันนะคะความเห็นต่างหากไม่มากก็เดินได้เร็วต่างมากก็ต้องใช้เวลา ส่วนถามว่าถ้าไม่ทันรัฐบาลชุดนี้จะเป็นปัญหาไหมเพราะเป็นนโยบายของพรรคนี่บอกอย่าเพิ่งพูดถ้ายังไม่รู้เหลือเวลาต้อง2 ปีกว่ากับ3 ปีนะ ส่วนถามว่าแล้วเรื่องของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอะค่ะจะเสนอผลการศึกษาเข้าที่ประชุมไหมคะยังไม่ได้คุยเข้าใจว่าจะเลื่อน
ครับ
ก็เอา112ไปด้วยแล้วเห็นว่าไม่รู้จะมีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันรวมเข้าไปด้วยหรือเปล่าอ่ะคุณอนุทินถึงเสียงแข็งไง
ครับ
ถามว่าท่าทีพรรคร่วมเขางดออกเสียงอะค่ะรัฐบาลจะทำยังไงยังไม่ได้คุย จบข่าว
ไปดูทางฝั่งพรรคประชาชนกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าเลยหลายคนเห็นข่าวแล้วก็งงๆนะว่ามันจะต้องขนาดนั้นกันเลยหรือ ชั้น B2 ที่จอดรถของสภาผู้แทนราษฎรถ้าใครเคยไปมันก็คือที่จอดรถใต้ตึกธรรมดาเนี่ยมันไม่ควรจะทำความเร็วกันได้เยอะแยะอะไรกันขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็จะมีเนินสะดุดหลังเต่าอะไรเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
ค่ะ อุตส่าห์ทำเพื่อบอกว่าอย่าขับเร็วนะ
แต่สรุปมีอุบัติเหตุครับ Honda Civic สีขาวของนายสิรินทร์สงวนศิลป์กทม.พรรคประชาชนชนเข้ากับเก๋งสีดำของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
โอ้โห
ก็ยับอะ
มันต้
เรียกประกันมาเคลียร์ทั้งสองฝ่าย
องแรงเบอร์ไหนอะต้องเร็วเบอร์ไหนอะคุณโก้
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็คือนักข่าวไปสอบถามคุณสิรินทร์บอกขณะขับรถมาทางตรงรถคู่กรณีเลี้ยวมาพอดีตนได้ดูรถด้านซ้ายทำให้ชนเข้ากับตรงกลางรถของตนตนเป็นฝ่ายถูกยืนยันว่าไม่ได้ขับเร็วนะ และไม่เคยได้รับหนังสือบอกเลยว่าไม่เคยได้รับหนังสือแจ้งเตือนเรื่องการขับรถเร็วจากพรรคนะปกติเนี่ยใช้ความเร็วแค่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแหละ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวจากแหล่งข่าวระดับสูงของพรรคประชาชนครับว่าพรรคประชาชนเคยตักเตือนนายสิรินไป 2-3 ครั้งแล้วเรื่องการขับรถเร็วแต่สำนักรักษาความปลอดภัยสภายังไม่เคยออกหนังสือตักเตือนครับ
ไม่ต้องเถียงหรอกมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะ
เขาไม่ให้เราเห็นนะเนาะ อย่างไรก็ตามอีกประเด็นหนึ่งของพรรคประชาชนที่เขากำลังติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของคดีตากใบนะครับเมื่อวานนี้คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเนี่ยพูดถึงกรณีนี้ที่จะหมดอายุความ 25 ตุลาคมและก็เรียกร้องให้จำเลยทั้ง 7 คนเนี่ยอย่างน้อยคนหนึ่งเหอะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคดีมันจะได้ขึ้นสู่ชั้นศาลนะบอกด้วยว่าการลาออกของพลเอกพิสารเนี่ยไม่ได้ทำให้เรื่องนี้จบนะครับ
อืม ค่ะ
ในฐานะรัฐบาลเนี่ยจะต้องติดตามตัวจำเลยที่หลบหนีในต่างประเทศไม่ว่าจำเลยคนดังกล่าวจะเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็ตามต้องติดตามกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนจะนำจำเลยเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมได้ก่อนหมดอายุความไหมเนี่ยอันนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงอย่าเพิ่งไปดูผลลัพธ์แต่ให้ดูความตั้งใจและเจตจำนงที่แสดงออกมาก่อนว่ารัฐบาลใส่ใจกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนทำไมการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าพอเขาลาออกจากพรรคแล้วเรื่องทุกอย่างจบมันไม่ใช่ไงพวกคุณเป็นรัฐบาลเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคุณต้องติดตามตัวจำเลยที่หลบหนีมาดำเนินคดี
อืม
ส่วนที่พลเอกพิสารระบุในใบลาออกว่าจะมาชี้แจงหากอาการป่วยทุเลาเนี่ยหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าจะมาหลังคดีหมดอายุความ คุณณัฐพงศ์บอกว่าหากเป็นแบบนั้นจริงสังคมก็คงจะตั้งคำถาม และเชื่อได้ว่าสิ่งนี้เป็นความพยายามในการหลบหนีคดีอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
มีคนตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลออกตัวแรงเรื่องนี้ไม่ได้ เรื่องการติดตามตัวผู้ต้องหาจำเลยที่หลบหนีคดีเพราะมันจะไปพันคุณยิ่งลักษณ์
อืม ค่ะ
และไปพันคุณทักษิณที่เคยหนีคดีอยู่ 17 ปี
เราให้อินเตอร์โพลตามคุณยิ่งลักษณ์บ้างได้ปะ
เขาส่งเรื่องไปอินเตอร์โพลแล้วเหรอ
ไม่เราถาม
ไม่รู้
<laughs> เห็นแบบจะตามคุณพิสารโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ แต่มันมีบทวิเคราะห์หนึ่งจากอิสราคือผมได้ยินผู้ใหญ่พูดให้ฟังมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ผมก็ยังเงียบๆอยู่แต่เมื่อวานเพิ่งไปเห็นบทวิเคราะห์จากอิสราว่าทำไมคดีตากใบจำเป็นที่จะต้องปล่อยหมดอายุความ
เออ ค่ะ
มี2เหตุผลสำคัญก็คือ1เนี่ยจำเลยส่วนใหญ่อายุมากกันแล้วจะให้มาขึ้นศาลตอนแก่อันนั้นก็คงจะลำบากไม่มีใครอยากมาอันนั้นก็เหตุผลส่วนตัวของแต่ละคนแต่เหตุผลส่วนรวมที่ต้องปล่อยให้คดีนี้หมดอายุความเพราะไปเกี่ยวพันกับการจ่ายค่าชดเชย7ล้านกว่าบาทสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ใช่เขาเคยฟ้องแล้วแต่ศาลยกฟ้องเพราะว่า
คือการจ่ายตอนนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขสำคัญเงื่อนไขหนึ่งคือต้องไม่มีคดีในชั้นศาลหรือคดีต้องจบไปหมดแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องก็เขาถึงไปร้องแล้วศาลยกฟ้องไงคะรู้ใช่ไหมเขาไปร้องแล้วศาลยกฟ้องไปทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าคดีนี้หมดอายุความไปโอเคก็จะไม่มีคนไปร้องซ้ำน่ะ
รู้ ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอ่ะเขาไปร้องเอาผิดคุณยิ่งลักษณ์แน่นอนว่าเอ้ายังไม่ได้พิสูจน์เลยแล้วคุณไปจ่ายเงินชดเชยเขาได้อย่างไรฉันเพิ่มให้อิสระอีกข้อหนึ่งมันไม่ได้จบแค่ ระดับที่ร้องกันหรอกคิดว่าคุณพิสารจะสั่งการเองเหรอ
คุณพิสารพลเอกพิสารเนี่ยเป็นแม่ทัพภาคที่4 เหนือขึ้นไปกว่านั้นผบ.ทบ.สมัยนั้นนามสกุลชินวัตร
ถูก เหนือกว่านั้นไหมล่ะ
นายกนะ
นายกอยู่ที่พื้นที่ด้วยปะล่ะ
ตีกอล์ฟอยู่บางนาเจ้าตัวเคยบอกในแคร์คิดเคลื่อนไทยใน
หรอ
คลับเฮาส์เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตีกอล์ฟอยู่แล้วก็มีคนโทรมาแจ้งว่ามีการชุมนุมก็บอกว่าให้ไปดูกันให้ดีๆแล้วก็ได้รับแจ้งอีกทีคือมีเกิดเหตุไปแล้วก็ยังต่อว่าไปเลยว่าเอ้ยดูแลกันยังไงนู่นนั่นนี่
ใช่หรอ
อันนี้ที่เขาบอกในคลับเฮาส์ตอนปี2ปีมาแล้วมั้ง
หรอ หรอ ไปดูเถอะไม่มี โอเคแล้วมันเลือกได้หรอว่าไม่มีใครอยากขึ้นศาลตอนแก่ก็มีเยอะแยะไปถูกป่ะอันนี้อภิสิทธิ์ชนหรือเปล่าล่ะแต่สำคัญคือเขาไม่อยากซัดทอดไปถึง
ใช่ใช่
อ่ะยินดีกับบิ๊กแจ๊สค่ะกกต.ก็กว่าจะรับรองนี่ก็นานระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะรับรองผลการเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีเรียบร้อยแล้วนะคะเลือกกันเมื่อ 27 สิงหาคมค่ะรับรอง 16 ตุลาคมนะคะ อ่ะยินดีด้วยพี่หนุ่ม
<laughs> แฟ้มภาพนะแฟ้มภาพ
นี่นั่งแถลงข่าวด้วยเลยเพราะว่าไม่มีปัญหาแล้วมาอยู่กับลุงป้อมแล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูเจ๋งๆผู้ต้องหาเกาหลีโดนจับอยู่เฮ้ยไลฟ์ได้ด้วย
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ผม
Q10 and Asta สมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกันริ้วรอย